สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็เทคนิคที่ว่าก็คือกลยุทธ์ Price Action แบบไม่ใช้ อินดิเคเตอร์ นะครับ เป็นยังไงลองมาฟังกันดูนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องของ Price Action ตรงนี้ก็มันสามารถใช้งานได้นะครับ มันมีมากมายเลยครับผมรูปแบบของ Price Action นะครับ มันมีเยอะมากครับ มันมีบางทีแบบว่าอาจจะใช้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างมาแค่สักหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งตัวที่เราใช้กันแบบว่ามันเกิดบ่อยๆอะครับ มันเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรแบบนี้ครับผมก็คือ Price Action ที่เราเรียกว่า Engulfing แล้วกันนะครับ Engulfing เนาะ ตัวเนี้ยเป็นยังไงครับ หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผม มันจะมีทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็ฝั่งขาลงนะครับ อุ๊ย โทษนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของฝั่งขาลงนะครับ ก็คือแท่งแรกนะครับ แท่งแรกมีขนาดเล็กกว่าแท่งที่สองนะครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือแท่งที่สองเนี่ย มันสามารถกลืนกินแท่งแรกได้เต็มได้เต็มแท่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เทียนหรือว่าเนื้อเทียนมันสามารถกลืนกินได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้เราเรียกว่า engulfing ขาลงนะครับ มันจะเกิดขึ้นในบริเวณที่เป็นแนวต้านนะครับ หรือว่าในบริเวณที่เป็นแนวรับแล้วอาจจะไอ้แท่งที่สองเนี่ยสามารถที่จะเบรกเบรกแนวรับก่อนหน้าลงมาได้ครับผมเบรกอย่างเงี้ยครับลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แล้วมันสามารถแล้วแท่งเนี้ยแท่งที่สองเนี่ยมันสามารถที่จะเบรกแนวรับลงมาได้แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็น engulfing ขาลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่อยู่บนแนวต้านด้านบนก็อาจจะอยู่ตรงแนวรับด้านล่างนะครับ ผมในลักษณะนี้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น engulfing ขาขึ้นนะครับ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ มันจะตรงกันข้ามกันนะครับ มันจะตรงกันข้ามกับ engulfing ขาลงนะครับ ก็คือในลักษณะประมาณนี้ครับนี่ครับ แท่งที่สองนะครับ มีขนาดใหญ่กว่าแท่งที่หนึ่งนะครับ แท่งแรกนะครับผม แบบเต็มแท่งนะครับ จริงๆอ่ะเนื้อเทียนเอ่อไส้เทียนนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมให้เป็นในลักษณะแบบว่าไส้เทียนคุม คุมทั้งบนและล่างอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยคือคือไส้เทียนแท่งที่สองเนี่ย มันสามารถที่จะคุมไส้เทียนแท่งแรกแบบเนี้ย ได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบเนี้ยครับ เหมือนกับตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยไส้เทียนเนี่ยครับผมไส้เทียน ตัวเนี้ย เนี่ยครับ มันสามารถที่จะคุมไส้เทียนแท่งแรกเนี่ยเนี่ยครับได้หมดเลยเนี่ยครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นบริเวณแนวรับนะครับ บริเวณแนวรับหรือว่าบริเวณแนวต้านที่มันสามารถที่จะเบรกได้นะครับผม ซึ่งมันสามารถที่จะเบรกได้นะครับ อาจจะเป็นในลักษณะประมาณเนี่ยครับผมตรงเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะวาดให้ดูก่อน สมมติตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับตรงนี้เป็นแนวต้านเนาะ ราคาแท่งเทียนนะครับ มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับผม เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วแท่งที่สองเนี่ย มันสามารถที่จะปิดอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ปิดแบบนี้เนี่ยครับปิดอย่างเงี้ยก็คือว่าเป็น engulfing ขาขึ้น ในบริเวณแนวต้านนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็คือราคามันลงมาทดสอบแนวรับแล้วก็ มีแท่งเทียนกลับตัวหรือว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยที่มันมีขนาดใหญ่กว่าแท่งเทียนแท่งแรกเนี่ย แบบเต็มแท่งแบบนี้ ก็คือเป็น เป็นการบ่งบอกว่า มันมีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะมันสามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปด้านบนได้นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงกันนะครับผม เรามาดูกราฟจริงกันนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเพื่อนๆอาจจะงงนิดนึง ก็อุ๊ยโทษครับโทษ ก็นี่ครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะอันนี้เป็น engulfing ขาลงแล้วกันนะครับขาลงก่อนเนาะ ขาลงก็ ประมาณนี้ ให้เห็นแบบว่าชัดเจนแล้วกันเนาะ ส่วน ขาขึ้น นี่ก็จะประมาณนี้นะครับขาขึ้น อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าผมวาดรูปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผมทั้งขาลงนะครับทั้งขาลงทั้งขาขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาหากันนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นมันก็ในส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับคือเราดูแท่งที่สองนะ เราดูแท่งปัจจุบันเนี่ยแท่งปัจจุบันเนี่ยแท่งที่สองเนี่ยครับแท่งเนี่ย ว่ามันสามารถ มีขนาดใหญ่กว่าแท่งเทียนก่อนหน้าแบบว่าเต็มแท่งได้หรือเปล่านะครับผมสังเกตดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับตั้งแต่นี้เนาะเนี่ยฮะ เจอแล้วครับเนี่ย ขยายให้ชัดเจนหน่อยเนาะเนี่ยครับแท่งนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย มันก็คือเนี่ยครับแท่งเนี้ยครับเนี่ย มันก็คือรูปแบบตัวนี้ครับ engulfing แบบเนี้ยคือแท่งที่สองเนี่ย แท่งที่สองเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าแท่งเทียนแท่งแรกอย่างเงี้ยครับแบบว่าชัดเจนนะครับผม มันกลมกลืนไอ้โทษนะครับมันกลืนนะครับผมมันกลืนได้ทั้งแท่งเลยเนี่ยทั้งเนื้อเทียนเนี่ยครับแล้วก็ไส้เทียนเนี่ยครับ เนี่ยครับ กลืนได้ทั้งแท่งแบบนี้ครับผมก็คือว่าถ้ามันจบแท่งแบบเนี้ย จบแท่งปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย ให้เราเล่น sell เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวเนี้ย มันจะเกิดขึ้นในบริเวณที่เป็นแนวต้านหรือว่าในบริเวณที่เป็นแนวรับแล้ว มันสามารถที่จะเบรกทะลุแนวรับก่อนหน้าได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ เรา sell ตรงนี้นะครับผมเรา sell ตรงนี้ หลังจากจบแท่งนะครับ หลังจากจบแท่งนะครับผม stop loss ของเราก็อาจจะเอาไว้ที่บริเวณปลายไส้ที่เราเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้ครับ ที พี ก็อาจจะออกที่ตรงบริเวณแนวรับก็ได้นะครับ ตรงบริเวณแนวรับก็ได้นะครับผม ที พี นะครับที่เราจะออกนะครับผมเนี่ย หรือเราจะใช้ตัว Fibonacci ก็ได้นะครับ ผมได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ตี Fibonacci ได้เลยนะครับผม ก็อาจจะ อาจจะออกที่ Fibonacci สองร้อยก็ได้นะครับเนี่ย ก็คือกำไรนะครับผมเนี่ยหรือบางคนบอกว่าอาจจะแบบไม่ต้องรอมากก็อาจจะสักแท่งสองแท่งอย่างเงี้ยกำไรสั้นๆเองครับก็ออกก็ได้นะครับเนี่ย สักแท่งสองแท่งแล้วก็เก็บเก็บกำไรสั้นๆนะครับ ผมไม่ต้องถือยาวมากนะครับ ก็ก็ออกได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ สมมุติว่าเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ จบแท่งปุ๊บเราเข้าออเดอร์ sell ตรงบริเวณนี้ สักแท่งหนึ่งถึงสองแท่งเนี่ยเราก็ออกออเดอร์ก็ได้นะครับ ปิดทำกำไรก็ได้นะครับ ตรงบริเวณเนี้ครับ ก็คือกำไรนะครับ นี่ก็คือกำไรนะครับ ผมก็ มันก็ไม่เสียหายนะครับ ผมไม่เสียหายนะครับ เก็บกำไรสั้นๆ เล่นเทรดสั้น ๆ นะครับ ผมได้กำไรบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ก็ก็คือกำไรนะครับ ก็คือกำไรเนาะ นี่ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นในตัวอย่างของ engulfing ขาลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู engulfing ขาขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ย ในตัวอย่างเนี้ยนะครับ นี่นี่เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย engulfing ขาขึ้นเนี่ยครับผมไม่ต้องดูไกลนะครับ มันเกิดได้บ่อยนะครับ จริงๆมันเกิดได้บ่อยนะ มันเกิดบ่อยมากเลยแหละตรงเนี้ยที่เป็น engulfing เนี่ยมันเกิดบ่อยมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ แท่งเทียนแท่งที่สองเนี่ยครับมันกลืนกินแท่งเทียนแท่งแรกแบบว่าเต็มแท่งอย่างเงี้ย ทั้งเนื้อเทียนแล้วก็ไส้เทียนเนี่ยครับผม ทั้งเนื้อเทียนแล้วก็ไส้เทียนเนี่ยครับ เนี่ยครับ กลืนกินทั้งหมดแบบนี้นะครับ ผมเขาขายเป็น engulfing ขาขึ้นเฮ้ยโทษนะโทษนะครับใช่ใช่ใช่ เป็น engulfing ขาขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับผมก็คือ หลังจากจบแท่งนี้นะครับ เราก็เข้า order buy นะครับ เราก็เข้า order buy หลังจากจบแท่งนะครับ ผมพอจบแท่งปุ๊บเราก็เข้า order buy เลย เปิด buy ปุ๊บ stop loss ของเราก็อาจจะเอาไปที่ปลายไส้ของที่เราเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับ ปลายไส้ที่เราเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับ ผมแล้วก็ ที พี ก็อาจจะออกที่บริเวณแนวต้านก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ บริเวณแนวต้านก่อนหน้าก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ได้นะครับหรือบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยครับได้หมดนะครับผม หรืออย่างที่บอกไปนะครับก็คือเก็บกำไรสั้นๆนะครับ หลังจากที่เราเข้าออเดอร์ก็สักแท่งสองแท่งก็ปิดกำไรก็ได้นะครับผมเนี่ยครับ มันคือมันก็คือกำไรนะครับมันก็คือเงินกำไรของเราเนี่ยครับก็ สักแท่งสองแท่งปิดกำไรก็ได้นะครับแต่ว่าแต่ว่านะครับผมแต่ก่อนนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ แบบนี้ นี่นะครับ มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับจริงๆนะมันเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนี่ยครับ สมมุตินะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วพอแท่งถัดไปเนี่ยครับ มันปิดในลักษณะแบบนี้ นี่ครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับปิดออเดอร์เลยนะครับผมไม่ต้องรอนะครับปิดออเดอร์เลยนะครับแบบนี้เนี่ยเนี่ย ปิดไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตั้ง stop loss เนี่ยครับอาจจะปิดได้เลยนะครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย stop loss ของเราเนี่ยครับผมก็ปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ตั้ง stop loss นะครับก็คือต้องรีบปิดนะครับ เพราะว่า นี่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจากเดิมนะครับที่เป็น engulfing ขาขึ้นนะครับ เมื่อเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ขอว่ามันเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงแล้วนะครับแบบนี้ให้ระวังนะครับ อย่างนี้ให้ระวังนะครับผมเนี่ยครับ เพราะมันอาจจะทำให้ราคาลงมาได้อีกนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ราคามันลงมาได้อีกนะครับผมก็ต้องคอยระวังนะครับเนี่ยครับผม ถ้าใครไม่ได้ตั้ง stop stop loss นะครับรีบปิดเลยนะครับ ต้องรีบปิดนะครับผมอย่าทนถือนะครับผมอย่าทนถืออย่าสู้ครับผม เพราะว่าเราสู้ไม่ไหวแล้วครับผมเนี่ย เราสู้ไม่ไหวแล้วครับจริงๆนะครับผมต้องต้อง ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ยถ้ามันเกิดลักษณะแบบนี้ก็ต้องรีบปิดเลยนะครับรีบปิดเลยเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ จริงๆตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ บ่อยนะครับ ไม่เชื่อลองดูลองไล่ไล่กราฟดูก็ได้นะครับไล่กราฟให้ดู มันเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยแล้วมันก็เทรดได้ง่ายด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ใช่ อย่างเช่นอย่างเนี้ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้จริงๆมันก็ไม่ถือว่าใช่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มัน มันไม่ครอบคลุมอะครับ ตรงนี้เป็นปลายไส้เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นปลายไส้ตรงนี้มันยังไม่ครอบคลุมมันก็เลยไม่ใช่ engulfing ขาขึ้นนะครับ มันยังไม่ใช่ engulfing ขาขึ้นนะครับผมแบบนี้ครับก็ยังไม่ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับผม ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ พอมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับ engulfing ขาลงนะครับเนี่ย เนี่ย แต่ว่าแต่ว่าอะไรครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้เป็นปลายไส้เนาะอาจจะถือว่าเป็นแนวรับก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย อาจจะถือว่าเป็นแนวรับก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วมันเกิด engulfing แบบเนี้ย เมื่อเรา sell นะครับ เมื่อเรา sell เราเนี่ย ก็อย่างที่ผมจะที่บอกไปนะครับ ว่าบางทีอ่ะถ้าเราไม่ต้องถือยาวมากครับผมเก็บกำไรสักแค่สองแท่งก็พอนะครับ เนี่ย พอเปิดออเดอร์ sell ตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาระวังแนวรับตรงนี้ครับ มาระวังตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมที่มันเด้งกลับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นแนวรับนะครับ เนี่ย มันอาจจะทะลุบ้างนะครับ อาจจะทะลุบ้างก็จริงแต่มันก็มีโอกาสเด้งกลับมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น กราฟตัวนี้คือกราฟที่เป็นกราฟเปล่านะครับ เป็นกราฟเปล่าที่มันไม่มี ผมไม่ได้ใส่ indicator เข้ามาช่วยในการคัดกรองนะครับ ผมนี่ครับ ก็ใช้เป็นรูปแบบ Price Action ล้วนๆนะครับ ผมในการเทรดนะครับ มันข้อดีคือมันมันสะอาดตา มัน มันมองง่ายอะไรเงี้ยครับ แต่ข้อเสียเนี่ยครับ มันก็อาจจะ ทำให้เรา พลาดหรือว่าทำให้เราเจอสัญญาณหลอกเข้ามาก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยเจอแล้วครับเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ก็เนี่ยครับ engulfing ขาลงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมาระวังตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแนวรับนะครับตรงนี้เป็นแนวรับ ก็ต้องมาระวังนิดนึงนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ยครับผมสุดท้ายแล้วมันก็ลงนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็ลงเนี่ยครับผมอย่างเงี้ยก็กำไรไปนะครับ ก็ ง่ายไหมครับ เทคนิคนี้ครับง่ายไหมครับ ก็ถ้าง่ายหรือไม่ง่ายยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมก็ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับ มันจริง ๆ มันก็ไม่ ไม่ไม่ยากนะครับ ผมเพียงแต่ว่าเราให้มันเกิด เรารอให้มันเกิดรูปแบบที่มันชัดเจนนะครับ ผมแบบนี้ครับอย่างเงี้ย ให้มันชัดชัดให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยครับ ผมเราถึงจะเปิดออเดอร์เราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ ถ้ามันยังไม่ชัดเราก็ต้องไม่เข้านะครับ เงินเป็นเงินของเรานะครับ ทุนเป็นทุนของเรานะครับ ผมก็ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ผม ยังไงก็ผมขอฝากนะครับฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ